มาพี่น้องมื้อนี้มาถล่มหนู
เอาหางขึ้น
ไปยกขางขึ้นได้ไหม ปานบ่เคยขับแต่รถ
แดงแดงหางหนู
ถล่มหนูถล่มหนูบาดนี้เอา สองแรงมาก จะมาถมเตี้ย
เอาหัวมัน
นะมันมาถมมันเตี้ย
ไปที่เห็นแต่หนูกับหนูซิ่งนะ เห็นหนูซิ่งสองตัว
จะมาจับเอา อ่ะ คุ้มค่าลงทุนว่ามือนี่ จะว่าวางอยู่ต้นไม้นี่
เก็บหัวมันนั่น เราไม่คือว่าหัวมัน
งานในงาน ลงทุนหนักเติบพี่น้อง มั่งคู่เอาหนู ใส่รถไถสองคัน ผลสุดท้ายสิม่มเป็ดบ่บุ ย่านบ่ม่มเป็ดอยู่ บ่
ยัง
โอ้ยหัวมันแนวไหนดอก เอ้า ก็หัวมันก็ทิ่มไม่หันเลยให้ปานใดสั่น
มามาขอสิปนพี่แม่ พี่เถอะมามาขอสิปนพี่แม่
เอาหัวหน่อย โอ้ยเป็นฟังนี่นะก็จะหางรถไฟเนี่ย อยู่พักหอมเนี่ย
จะงามอยู่เนาะ
อืม
เอางามอยู่
โอ้ยดินของแท้เนาะอยู่ทางใต้
ใช่ นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้หนูเต้น ขามันอยู่ตรง
พญาไส้เอาหมดตัวนั้น เห็นตัวหนึงแนวนี้ตัวสอง
เอ้า พูดไปได้ส่วน ไม่เห็นหูจะหัว
มันอยู่หาดใหม่
เอา
ก็คนขนาดนั้น
นี่ ไม้ไว้ไปเดี๋ยวนี้ โอ้ย แนวได้เนาะ
เนาะเนาะ
อยู่ไส อันนี้
เห็นหูบ่
นี่อยู่น้ำบักกะตูนยืนอยู่นั่นล่ะเกตออกมามึงดู
โอ้ยถมไว้ใส่ดูหนูบาดนี้
โอ้ย ตายซื่อ
คนเกตกิน นาสิเกตหนามนออกก่อน
เอามันอยู่ลักปานนั้นติใส่หูหนูเดี๋ยวนี้
บ่มีดอกนะค่ายพี่มันสิยืนรอบักกะตูนอยู่นะ
เอาหูจะเงินคนอยู่นี่เนี่ย
<laughs> นั่นหลานอยู่โชว์ชื่อบักกะตูนนั่น
บ่
บ่จังไดเดี๋ยวนี้
โอ้ยมาล่มแต่นี่แหม
เอารถมาต่ำอีกหนานึงน่ะนะ
ตายซื่อ
นี่ข่อยเห็น
แท่นที่ที่ออกเลยเนาะ
ข่อยเห็นมันช่วง
มันมีตัวว่าคิดว่า
นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปยังตอนต่ำมาอีกดู
ห้อยขวดก็มีอยู่เว้ย
ว่ากินทุกคืน
โอ้ยเอาดินถมหนูไว้ใส่เนาะ
ขึ้นรถไถนี่เอามานี่หนานึงละ มันสิอยู่บ้างนี่
เบิ่ง สิอยู่วังใด
ปาดทั่ว ดมแม่งนี่ดมหานี่แม่ละห่วย
เจ้าคือบ่เอิ้นบักบิ๊กมานำเนี่ย
โอ้ย
เสีย นี่เขาเอื้อนมาเสีย
เขาเอิ้นหูเสียนบ่ บ่แม่นหูหนู
<laughs> เอ้ยเปลี่ยนในสันเสียง กดเกียรติกายหูหนูนี่ดู
ใส่จะว่าหูดักมันอยู่ใส่
ฮะ
ใส่จะว่าหูดักอยู่ที่ไหน
ยังก็
หูดักมัน
อยู่นี่ที่แรกนั่น
มันคือบ่มี
จาก
โอ้ยคนเกลียดหูหนูหนีหมด บ่จงไว้
มันเจ็ดนิ้วก็เห็นตู่
บ่มันคือว่าเตะออกนี่กันนี่
มันมันอยู่ในเงาใหม่ จูนกินมักแตงบ้าง
เงินมาใส่
เฮ้อ บ่ว่าจังซั่นบาดนี้
กระทมเอา
มา
โอ้ย
นี่เดี๋ยวอันหูหยังสันนี่
หมดปัญญา
หูหนูซิ่ง
หมดปัญญา
จะไปหาใส่บาดนี้ คันมันบ่เห็นหูมันก็บ่เห็นหม้องไปเด้
เงินที่อยู่เงาใหม่นี่ อยู่ใส่
เงาใหม่
กูดิเกียดดินขึ้นเดี๋ยวบาทกูดิเห็นหนูบ่เนาะ
ว่าข่อยคืออยากได้
ตามต้นไม้นี่ออกนี่
กระทม ได้ขี้ดินนี่แกอันกระคุอยู่
อ่าซื่อๆ กูกวนไปขึ้นบนอยู่แต่รถต่ำไม่เห็นต่ำ
มันมันมีแต่หม่องก้นไว้ซ่านที่หูมันเดี๋ยวนี้
โอ้ย เดี๋ยวลงไปเฮ็ดขึ้นบนดูไหม
ป้าโธ่บ่สมลงทุนเอารถมาตั้งสองคัน
จัก
ว่าอยากเว้าไอ้เนามีหัว
โอ้
ก็ว่ามามั่ง
ตัวมันก็แล่นออกว่าสิอยู่พ้นนี่บ่
ก็ว่ามามั่งคู่เล่น
เฮ้ย หมด
นั่นตำต้นมะเกียน่ะออกข้ามันอยู่หัน
หมดมันเศร้าหาแล้วล่ะ
โอ้มันรู้เลิกปานนั้นบ่
หูดักกันเดียวนี่ ว่าเพิ่นกันหนูอยู่หูเปียวนี่มัน สิอยู่อยู่สติ
มันจะอยู่นี่ล่ะ
มันอดลัดติไส
โอ้ยจัก ข่อยเมีย
เศร้าเฮ็ด
นั่นล่ะหูนั่นข่อยอัดลง
พูดขั้นที่สามกำลังมา
คุบคุบเร็วๆนะเสียง นั่นเป็นยังไงบาดนี่ สงสัยหมองใด
นี่อ หูว่า เป็นหู มันบ่มีหูหูอยู่ช่วงนี้ หูอยู่อยู่ช่วงเดียวนี่มันนี่บ่มีดอก
แม่นว่าพูดไปมันก็น่าสิเห็นหน้านี่แหละ บ่มี
โอ้ บ่เห็นหอดหนู
นี่นี่แม่นบ่ เห็นบ่ แม่นบ่
ถอยถอยรถถอยกันถอยรถกัน มันไปขี่ควายอยู่ นี่ละไปขี่ควายอยู่นี่
มันอยู่ซื่อนี่ล่ะโพนนั่นน่ะผู้หนูน่ะ
มันสิไปอยู่ทางคน
แกนปัน
เห็นว่าน่ะตาย
สงซื่อๆสงสัยซื่อเดี๋ยวนี้
บ่ขี่ควายล่ะนี่ อืม
ไปคนละเสียมลงมาแม่ตูน
นี่ดิหู
เสียงมาซ่อนเสียงเสียง
เสียงไปยืนหลังเลย เสียงมันเอาบ่ได้แล้ว
เอาก็เอามันออก
นี่แม่นนี่
ฮะ
สุดแล้ว
แม่นบ่
นี่ตูน
สุดแล้วพะนะ
นี่
เอ้า
สิจักกินกัน
โอ้ย
ผมหมดแดงนะเพื่อนผมเจ้าไม่สิ ใช้ห้างหมดแดง
เอารถมาเหยียบมันตายตี มันหน่อยที่นะบ่เห็นหูมัน
มันหูหนูซิ่งสิบัก
ป้าดีโพด
ไปเห็นหลายตัว
แม่นกดนี่หยังกด
คนสงสัย
ขี่ควายมันซื่อ
มันนี่ไปไหนน่ะใส่
เอา เจ้าถามข่อยก็ถามข่อยถามเจ้าอยู่
คือแม่นสิอยู่เสือก
โอ้ยกูก็งงอีกแล้วเว้ย
แต่ละบ่คนมึงมีแต่รถไถเกี่ยว
จักก้นน้ำจักหน่อยก่อนนี่ก็ไข่บาดต้านจึง
โอ้ยก็ว่ามันสิ
ก็ว่าสิพุ่งดงเด้งดงเด้งออกมาเด้อ บ่การ์ตูนที่ท่านบ่เนาะผู้ใดได้ก็เกิด
ว่าแม่นเขามายิงเอาหมด
โอ้ย
เอาก็ ก็มันกินแล้วเขายิง
สงสัยหนูอยู่โพนมันมากิน
เออเดี๋ยวสิ
สงสัยหนูอยู่โพนมันสิมากินว่ะ
อืม น้ำมือ
มันสิมาพักหรือได้พูดโพนพุ่นนูน
คน
พูน
มันสิมาอั่น
แม่น
หากิน
มันสิมาหากิน
ซื่อๆ
อืม
โอ้ยหมดแดงหลายให้
โอ้กูเมียบาดนี้ บ่ได้หนูกูเมีย เอ้ย
เบิด
หนูอยู่โพนพุ่น
ความตั้งใจแล้ว
พูน ผมมีต้องพูนเด้อยู่หั่น
น้ำพญาตุ้ยพุ่นน่ะ
เออ
น้ำไปเมียนในเบียง
บ่ โพนก็โพนเพิ่นโพนก็ของใครเนี่ย
<laughs> พ่อพ่อสิบ่เสียกำลังใจติ
เออ โพนก็ของเพิ่นได้สาโพนเลยพี่
โอ้ยมันก้นหนูน่ะสิได้กินลาบเป็ดและบาดนี้
ฟัน พุทธาหน่อยหนึงเอาเลย
เกตกกไม้ไป